สวัสดีครับ สวัสดีช่อง อิ๋ว Channel ทาง YouTube นะครับ ขึ้นฝนตก ลิ้น เกือบหมดคืนนะครับ นอนหลับดีหลาย เลยตื่นสวยนะครับ บ่ทันเปิดร้านอยู่กำลังสิเปิดร้านนะครับ แดด ดีบ่พี่น้องมื้อนี้ ตื่นมาก็แดดโลด เดี๋ยวสิได้เอารถลงแล้วครับ เปิดบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าแดดมื้อนี้แห้งครับพี่น้อง สิได้เอารถลงพุ่นแล้วไปจอดทั้งตึกพุ่นละ ทั้งตึกก็บ่มีร่มให้รถ ต้องหาผ้าคลุมเอาเองนะครับถ้าแดดแห้งๆ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับ วันเวลาผ่านไปรวดเร็วมาก มากระจายค่าชาวบ้านไปเมื่อวานนี่ ห้าพันกว่าบาทนะครับ หาได้ก็ให้เขา มันบ่คือเรือนเรา บ้านเจ้าของโอเคอยู่ เฮ็ดจั่งใดเนาะ เราต้องมา หาเงิน เก็บรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เอารถลงไหมบ่ได้เก็บรถ ก็สิเก็บกวาดบ้าน ขี้ฟอกขี้ฝุ่น กวาดขี้ฝุ่น จักหน่อย เพราะว่างานยามแลงก็กวาดแล้ว กวาดอีกจักหน่อยก็ ถ้าลูกค้า มา เฮ็ดเบาะแค่นั้นเองนะครับ ชีวิตประจำวันผม นั่งรอนอนรอ ผู้ลางคนบ่ทนก็ ขี้คร้านท่าจั่งซี้ก็เซาเฮ็ด ต้องมีความขยันนะครับ ขยันที่จะนอนรอ เอาคลิปนี้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง อิ๋ว Channel คนสุรินทร์สวัสดีครับ